สวัสดีค่ะทุกคน ดูสิคะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ดูสิคะ อากาศ หนึ่งทุ่มครึ่งแล้วยังแดดจ้าอยู่เลยนะคะ ที่ Sweden ไม่เหมือนบ้านเรา หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ อากาศ หนึ่งทุ่มครึ่งแล้วยังมีแดดอยู่เลย ช่วงซัมเมอร์ ปลูกดอกกุหลาบไว้ตรงนู้น อ๋อ นี่นะคะ ช่วงซัมเมอร์ของเขา หนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว ยังไม่มืดเลย สวัสดีค่ะ